Test test หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค <coughs> โอเค มันดูรกๆปะ เออ ก็ดูรกอยู่ดี ช่างมันเถอะปล่อยให้มันรกอย่างนี้แล้วกัน สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi และใช่ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง Artifact ใหม่หรืออันที่เข้ามาล่าสุดนะตอนนี้เลยก็คือ Artifact Husk of Opulent Dreams แล้วก็ตัว Ocean-Hued Clam จริงๆผมอยากทำคลิปนี้นานแล้วนะ แต่แค่ผมกะว่าแบบเออฟาร์มให้เสร็จก่อนดีไหม จะได้เอามารีวิวในทีเดียวเลยสุดท้าย ฟาร์มไปประมาณ สามสี่ พันเรซินแล้ว ก็ยังไม่ได้ทั้งเซตโคตรยากโคตรเกลือ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับหรือแนะนำทีมที่เอามาฟาร์มได้ง่ายและสะดวกและสบายนะครับและรวมถึงรีวิว artifact โดยคร่าวๆด้วยนะครับว่าน่าใช้และน่าฟาร์มมากน้อยขนาดไหนนะครับและเพื่อไม่ให้การรอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันไปทีมที่ผมแนะนำเลยนะครับ Raiden โชกุนหนึ่งตัวหรือตัว ดี พี เอส ที่เพื่อนๆคิดว่าดี ถ้าเป็นไปได้เอาตัวไฟฟ้าจะดีมากนะครับเพราะด่านนี้ตัวไฟฟ้าจะทำ damage ได้มากกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่โคตรดีนะฮะและนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตัวละครเราสามารถทำ Electro Charge ได้ก็จะทำ damage Shockwave ที่เป็น True Damage ให้แก่ศัตรูด้วยนะบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกๆสามวินะก็สามารถเล่น comp ไฟฟ้าได้ค่อนข้างดีสำหรับดันนี้นะครับแนะนำมากๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นตัวอื่นๆก็ได้นะ ดี พี เอส ตัวอื่นก็ได้อาจจะช้ากว่าตัวไฟฟ้าหน่อยแต่ก็ได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วตัวถัดไปผมก็แนะนำเป็นคาซึฮะหรือตัวธาตุลมอื่นๆที่มี artifact ธาตุลมอยู่สี่ชิ้นช่วยได้เยอะมากๆในการลดต้านทานธาตุและก็ทะลุทะลวงเกาะทุกตัวครับอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็เป็นตัวฟาร์มนำบัตรก็ได้หรือ ดี พี เอส สำรองหรืออะไรก็ได้จริงๆตัวอะไรก็ได้อย่างเช่นผมก็ฟาร์มนำบัตรก็โทมะละกันเพราะโคโคมิก็เต็มแล้วนะครับก็เอาโทมะมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับและสุดท้ายแล้วที่ผมแนะนำมากๆก็คือตัวฮิวไม่ว่าจะเป็นโคโคมิหรือชีฉี หรือตัวอะไรก็ได้ครับที่เป็นตัวฮิวผมก็แนะนำมากๆช่วยได้เยอะมากๆอย่างเช่นผมก็ชีฉีมาเพราะฮิวได้อย่างต่อเนื่องและแรงเนาะช่วยได้เยอะมากๆตอนเราโดน corrosion หรือคือเลือดลดตลอดเวลานั่นแหละฮะอย่างเช่นผมไม่ได้ปั้นโทมานะเผื่อใครสงสัยว่าทำไมถึงผมไม่ใช้โทมานะครับเริ่มมาก็แปะไปเลยไฟฟ้า ใช้คาสหะดูด ulti แล้วก็ดูด ทุ่มแล้วก็ปาดไปเลยเพราะหมาจะเกิดตรงนี้นะฮะเนี่ยหมาตัวใหญ่แล้วเราก็ ชาร์จตีชาร์จตีไปเรื่อยๆแหละครับ ปั๊บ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  แล้วพอเสร็จแล้วก็ ชิวๆสบายๆไม่ต้องทำอะไรมากฮะจะฮิวก่อนก็ได้นะเพื่อเอาให้ทีมเรามีเลือดที่เต็มไว้ตลอดเวลาในตาหน้าและถ้าเกิดเราเล่นเป็น comp นี้นะครับ ulti เรามีพร้อมทุกตาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับคือสบายมาก comp นี้โคตรดีแต่ artifact ผมเต็ม อ่าเรามาดูผลลัพธ์ของเราในวันนี้ดีกว่าว่าได้เป็นยังไงเอ่ย โร แน่ไม่ขอขยะขยะหมดเลยฮะไม่มีอะไรดีเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดันนี้นะที่ผมแนะนำก็จะเป็นทีมแนวนี้ สามารถดัดแปลงได้ตามสะดวกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเล่นแบบทีมเป๊ะๆแบบผมนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีไรเดนกับคาซึฮะก็จะช่วยได้เยอะมากๆ และส่วนตัว heal ตัว heal อะไรก็ได้ครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับ บวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของ Artifact กันดีกว่านะครับว่า Artifact ทั้งสองชิ้นนี้เหมาะกับตัวไหนบ้างและน่าเล่นขนาดไหนนะครับ อย่างแรกที่ผมขอพูดถึงเลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัว Artifact Healer ก่อนละกัน Ocean-Hued Clam นะฮะซึ่งเป็น Artifact ที่คนหลายๆคนตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัว Support หรือตัว Heal ของเราสามารถทำ damage ได้เพิ่มเติมนะ แต่การอ่าน Artifact ชิ้นนี้มันดูช่างเป็นอะไรที่ยืดยาวมหาศาลเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆนะครับ Artifact ชิ้นนี้นะครับ เมื่อใส่ครบ สอง ชิ้น Healing Bonus เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อใส่ครบ สี่ ชิ้นนะครับ ทุกๆการ heal นะครับของเราหรือตัวละครที่ใส่ Artifact ชิ้นนี้อยู่นะครับ จะทำการเรียก Sea Dyed Foam ออกมาเป็นระยะเวลา สาม วิ และมี cooldown อยู่ที่ สามจุดห้า วิ หรือก็คือ downtime ศูนย์จุดห้า วินะครับ และระหว่างที่เรียกโฟมอันนี้ออกมานะครับ ทุกๆการ heal ของเราก็จะเปลี่ยนกลายเป็น damage ซึ่ง damage นี้จะไม่เกิน สามหมื่น และจะคิดเป็นแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรือก็คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา heal ได้ครบ สามหมื่น เอช พี ใช่ไหมครับ ก็คิดไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ สามหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นเอง ซึ่ง damage นี้นะครับเป็น damage กายภาพที่สามารถเสริม damage ได้นะจากการลดต้านทานกายภาพของศัตรูเองหรืออะไรเองนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ นอกจากว่าเราจะเล่นทีมกายภาพอยู่แล้วแล้วเราเอา artifact นี้ไปใช้ด้วยให้กับตัว healer ก็โอเคนะย้ำว่าก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึง damage ที่ได้มาจริงๆ มันก็เฉยๆครับมันก็แค่เป็น damage เล็กๆ น้อยๆ ถ้าให้ผมพูดในมุมมองของผมนะผมว่าเน้นไปทางด้านของ healer เลยจะดีกว่าอย่างเช่น heal ให้ได้แบบแรงๆ ไปเลยเอาไปผสมเซตกับไมเดนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะ work กว่า เพราะมันมี healing ที่มัน cap อยู่ที่ สามหมื่น เท่านั้นนะมันไม่สามารถเกินกว่านี้ได้ ถ้าเกิดมันสามารถเกินกว่านี้ได้ก็จะเป็นอีก artifact ที่โหดมากๆแหละสำหรับตัวที่เหมาะสมนะครับผมก็แนะนำเป็นโคโคมิชิชิ และไม่แน่ก็อาจจะเป็น Diona นะครับ หรือ healer บางตัวที่สามารถ heal ได้เยอะจริงๆ แต่อย่างเช่นเบนเน็ตมันมีการ heal ที่มัน cap อยู่ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ heal ได้ดีขนาดนั้น แต่ที่เหลือผมก็แนะนำอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็น Artifact ธาตุดินนะครับ Husk of Opulent Dreams ซึ่งเป็น Artifact หนึ่งที่คนสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะ patch นี้ที่เป็น patch ของ Albedo ด้วยแล้วนะครับ Albedo มาเนาะและมาพร้อมกับดาบที่เขาแจกฟรี ก็เป็นอีกดาบหนึ่งที่เหมาะมาก ๆ กับ Albedo นะครับสายแฟชั่นนี่คือต้องโดนแน่ ๆ และยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือการขัดเกลาที่เราสามารถขัดเกลาได้ฟรี ๆ เลยถึงระดับ ห้า คุ้มค่ามาก เพราะการขัดเกลานั้นจะเสริม damage ให้กับ Elemental Skill เพิ่มขึ้นไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Defense ของเรานะครับ และสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ซึ่งเพื่อนอาจจะถามว่า อ้าว มันจะขัดกับสกิล Albedo ไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ขัดนะครับ เพราะ Albedo มี internal cooldown ของ skill E อยู่ที่ สอง วิด้วยกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถามเรื่อง อ้าว แล้วพี่ Artifact มันเหมาะขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเล่นผสมกับ Artifact ธาตุหินดีหรืออะไรอย่างนี้นะ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ใช้อันนี้เถอะ ถ้าฟาร์มได้ใช้อันนี้เถอะ ดีมากมากแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะ หรือว่ายังหาไม่ครบก็เอาไปผสมก่อนก็ได้นะครับ กับหิน สอง แล้วก็ Defense สอง ก็ดีเหมือนกันนะ แต่มันมีเหตุผลว่าทำไมถึง Artifact ชิ้นนี้ถึงดีแบบดีเวอร์เวอร์เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ สอง เซตที่เพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ดีกับ Albedo มาก damage เสริมขึ้นเยอะมากๆ เซตสี่ก็จะเป็นการเก็บ stack นะครับ ซึ่ง stack นี้นะครับก็จะสะสมได้มากสุดถึง สี่ stack ด้วยกัน และแต่ละ stack นะครับก็จะมอบ Defense ให้ หกเปอร์เซ็นต์และ damage ธาตุดินไปอีก หกเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือสูงสุดก็คือ Defense ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และ Geo Damage หรือ Damage ธาตุดินอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยรวมแล้วนะคำนวณได้คร่าวๆเป็น Defense ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์และ damage ธาตุดินอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โดยรวมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บ stack ได้ครบนะ และการเก็บ stack ก็ไม่ยากเลยนะครับ มีอยู่ สอง กรณีด้วยกันที่เราสามารถเก็บ stack ได้ก็คือ การที่เราจะเอาตัวละครนั้นออกมาตีเป็นธาตุดินนะครับ จะได้รับ stack หนึ่ง stack ทุกๆ ศูนย์จุดสาม วิ แต่ต้องโจมตีเป็นธาตุดินเท่านั้นนะครับ แต่ในกรณีที่สองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นเป็นสาย sup นะ เพื่อนๆก็สามารถทิ้งไว้ในปาร์ตี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาเอาออกมานะ จะทำให้ตัวละครนั้นสะสม stack โดยอัตโนมัติทุกๆ สาม วินะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเซตนี้ไปลงใน Abyss เพื่อนๆก็สามารถเอาไปยืนแช่ก่อนที่จะกดเริ่ม Abyss ก็ได้นะ ยืนแช่ สิบสอง วิ stack นี้ก็จะมาครบทันทีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาตัวละครที่มี Artifact สี่ชิ้นนี้ออกมานะครับ ยืนบนสนามและไม่ทำอะไรเลยนะ stack นี้ก็จะหายไปทีละ stack ทุกๆ หก วิด้วยกันนะครับ และมันก็เหมาะกับ Albedo มากๆแน่นอน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เอา Albedo ออกมายืนแช่อยู่แล้วนะ ก็คงไม่เกิน หก วิหรอกจริงๆ ไม่มีทาง และได้ stack ครบตลอดเวลาแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าก็คงไม่ได้เหมาะกับ Albedo ตัวเดียวแล้วมั้ง เพราะเหมือนมีแววว่าอิโตจะใช้ defense เป็นหลักด้วยหรือแม้กระทั่งโกโร่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถฟาร์มเก็บไว้เพื่อกับตัวละครในอนาคตที่กำลังใกล้จะมาก็ดีนะฮะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ผมใช้เป็น crit rate เยอะๆ เพราะดาบใหม่ไม่มี crit rate เหมือน Harbinger of Dawn นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้น crit rate สักหน่อยแหละ ตอนนี้ก็โอเคครับ stat โดยรวมผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น สองพันห้า ห้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ Cri Rate อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Energy Recharge อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้